ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ห้าเก้าแปดพารวยนะครับ เอาบัดนี้มา ที่บ้านของพ่อน้องพิมพ์นะครับ มาหน้าของพ่อน้องพิมพ์ ครับผมมาเข้าไปเบิ้งว่าพ่อน้องพิมพ์เพิ่นได้ตัวใดกันนะครับ ในงวดนี้นะครับ เอาครับสวัสดีครับพ่อน้องพิมพ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทางอาจารย์ทอง้ใสพารวยครับ
โอ ย
เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับ
ครับผม บ่มีโอกาสได้เข้ามาหาโดนแล้ว
ครับผม
เกือบบ่ทันเกือบบ่ทันมื้อนี้
เกือบบ่ทันครับ
ครับ เกือบมันออกก้อนตัวนี้เกือบจะลากออกก้อนตัวนี้กว่าสิคิดได้กว่าสิมีเวลาว่างมาหา
<laughs> ครับผม
เอาเป็นจังไดฝันแล้วบ่ ฝันใหม่บ่
กะ กะฝันอยู่ครับฝันอยู่ ฝันล่าสุดนี่ฝันเพิ่นมาบอกว่าเลขออกตัวนี้นะผู้เฒ่า
อ๋อ ครับ บอกเป็นตัวเลย
เป็นผู้เฒ่าที่ว่าฮู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องนั่นแหละร้อยวันพันปีบ่เคยฝันเห็นฝันล่าสุดครับ
ครับผม
ฝันว่าเฒ่าถือเลขเฒ่าขี่สามล้อมาหา
อืม
ถือหลายปานใดล่ะแม่ถือร้อยคูณร้อยว่าซั่นเฒ่าถือเลขหนึ่งสี่แปด
เอา
ไอ้ในความฝันนี่
ในความฝันว่าเพิ่นถือหนึ่งสี่แปด
แม่น ฝันบ่ยาวปานใดดอกอันฝันล่าสุดนี่แต่ว่าก่อนที่สิฝันหนึ่งสี่แปดออกนี่ฝันดีมากๆเลย
อืม ครับ
ฝันเห็นองค์ปู่องค์ย่าเฮามาศาลนี่ล่ะ
อืมเพิ่นเพิ่นได้บอกเป็นตัวเลขบ่
องค์ปู่องค์ย่านี่บ่ครับ
แมน
บ่ครับเพิ่นขึ้นมาเป็นองค์พญานาค
อืมเป็นองค์พญานาคเลย
ครับขึ้นมาสามองค์
โอ้สามคนบ่สามองค์คนบ่
แม่น จะมีองค์หนึ่งนี่ประเด็นหลักๆเลยคือมีหาเศียร
องค์หนึ่งห้าเศียร
แม่นครับ แล้วบัดนี้อีกสององค์มีองค์ละเศียรอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยครับ
อืมครับ
ในความฝันนี่ผมก็ยืนเบิ่งอยู่มาหาอยู่นี่แหละอยู่หน้าศาลนี่ องค์ที่ว่ามีหาเศียรนี่แผ่พังพานอยู่แผ่ตะงาดงามงามสีทองนี่งามครับใหญ่องค์ใหญ่ เครื่องสังวาลนี่เต็มหมดละ
ครับ
แต่ว่าผิดประเด็นที่ว่าองค์องค์ที่ว่ามีอย่างละเศียรฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ ผมเบิ่งในความฝันน่ะเบิ่งโดนเติบเบิ่งสองครั้งสามครั้งเพิ่นก็อยู่คือเก่าแต่ว่าบัดเบิ่งครั้งสุดท้ายก่อนที่ว่าเพิ่นสิมาอยู่ฝั่งเดียวกันเพิ่นกิ้วหากัน กิ้ว พญานาคเอี้ยวเข้าหากัน
อืม
แต่ว่าองค์หาเศียรนี่อยู่หม่องเดิม องค์ที่ว่าองค์ใหญ่กว่าหมู่องค์สีทองครับ
แต่ว่า ครับแต่ว่าสององค์นั้นจะเกี่ยวกันเลย
แม่นเกี่ยวขึ้นหากันชู้สองเศียรใส่กันจังซี่ ลักษณะคือยังงูนะครับลองเปรียบเทียบใช้งูเพิ่นรัดกันนะนะ
ครับ
ประมาณนั้นครับ นี่แหละฟักถือว่าฝันดีอยู่
โอ้จะบ่เป็นแนวทางอีกบ่มันก็ได้
ก็เตรียมมาให้แล้วครับ
<laughs> ว่าโอ้ยว่าสั่นใครอยู่สั่น
เตรียมมาให้แล้วเตรียมมาให้แล้ว เตรียมมาให้แล้วครับแต่ว่าก็อยากให้แปลช่วยกันให้
แต่ว่าบ่จักสิตีเดิ
เอฟซีพิจารณาเบิ่ง
สิไปแปลว่าจังไดเนาะบัดนี้
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่
ครับเอาแปลออกมาแล้วแปลเป็นจังไดบัดนี้
ก็นี่นะครับแนวทางผมเตรียมไว้แล้วครับจดหมายลับ
ที่ว่า เกี่ยวกันนี่โอ้โหเฮ็ดไปแล้ว
ครับ นี่ครับผมจะอธิบายให้ฟัง
จดหมายลับ
นี่ครับจดหมายเอกสารลับของราชการครับ
หมายรับ
นี่ครับ
อ๋อหนึ่งกพหกห้า
แนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับเนาะ
ครับ
อ่ามื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีสรุปโค้งสุดท้ายเนาะให้อาจารย์
ครับ ครับผม
หรือจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่ง อาจสิตาไล่ไปเนี่ย
ตัวมันเล็ก
อ่าอ่าตัวมันน้อยกระดาษบ่มีครับ
แม่นกระดาษกับบ่มีเนาะโอ้
โอ้ยแต่รู้ตัวเนาะพ่อน้องพิม
ที่ตวนอยู่ให้อยู่หน้าของธรรมดาแล้วครับก็ยังดีอยู่ยังมีปากกาเขียน
ครับผม อันเลขห้าสามสามนี่มาจากไสพ่อน้องพิมพ์เสียอธิบายเด้ออันนี้คือเลขตองวดเลขทูบครับ
มีกระดาษเขียนให้อยู่ อ๋อห้าสามสามนี่เรียกทูบ
คือ แมนครับคือแม่น้องพิมพ์ฝันเห็นองค์พระมหาจักรพรรดิองค์ที่สี่สิบเจ็ด เมื่อนั้นก็เลย เพิ่นอยากไปยังไงบุ ก็ได้ได้พาไปมีโอกาสก็เลยขอโชคขอลาภฝาก เอฟ ซี พาน้องพิมพ์ไปร่ำถวายกับไปซอยทางวัดน้ำแน่ครับ
ครับ
เกิดผู้บ่มคาได้มีโชคมีลาภเพราะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล แล้วก็สี่หกแปดนี่มาจากไส อันนี้คือหมูตายโหงบอก เขาเสียไปหลายปีแล้วครับ พ่อน้องพิมพ์จะอธิบายให้ฟังนะครับเนาะ
สี่หกแปด
แล้วห้าสองเจ็ดนี่คือฝันเห็นองค์ปู่พ่อน้องพิมพ์ให้แนวทางที่ว่าฝันเห็นองค์ปู่มีหาเสียนและเสียนเดียว
ห้าสามเจ็ดโอ
ครับผม
้
นี่ครับประมาณนี้ครับ เราเลขสามหางเนี่ยหนึ่งห้าสองห้าสองเจ็ดนี่ คือผมพิจารณานี่นี่แหละแล้วก็มักส่วนตัวผมเน้นให้เลย สามหางนี่ อยู่ด้านบนเลยครับ หรือจะเอาเป็นล่างก็ได้บนล่างก็ได้ครับผมต้องพิจารณาเบิ่ง แต่ที่วงกลมใหญ่ๆพี่น้อง เน้นล่างเลยครับนี่ สี่หางเน้นล่างอย่างเดียวเลย นี่ครับเน้นล่างอย่างเดียว
ครับผม
เน้นล่างอย่างเดียวครับ
อย่างนี้น่ะสองศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
ครับ
สามตัวนี้ไปตัดเอา
สามตัวอย่าลืมตัดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมตัดคอเน้นครับ เพราะว่าขันพ่อน้องพิมพ์ตัดออกมาเป็นเลขสองตัวมันจะกลายเป็นลายหางแล้วมันจะมีประเด็นที่ว่าเป็นยังคือให้เลขหลายตัวแท้ บางคนบางท่าน เอฟ ซี อาจจะมีกำลังทรัพย์หน่อยนะครับ อาจจะบ่มีกำลังทรัพย์หลาย เพิ่นจะเลือกบ่ถูก อันนี้ที่เฮ็ดให้เป็นแบบนี้คือ ผู้ใดมีโชคก็เลือกเบิ่งเอา บุญไผบุญมั่นครับ ผมเป็นแนวทางให้ ลองพิจารณาเบิ่งครับผม แต่ว่าส่วนตัวพ่อน้องพิมพ์นี่นี่ครับ วงกลมใหญ่ๆนี่คือเน้นล่าง
ครับ
ครับอันนี้สามหางนี่จะพิจารณาเป็นบนล่างน้ำก็ได้ครับ ไปเหนือล่องใต้
ครับผม
ครับผม
สามตัวนี้โอ้เน้นสี่หกแปดบ่นะ
แมนครับ
สี่หกแปดกับหาสองหาสามเจ็ด
แมน หาสองเจ็ดหาสามเจ็ดก็ว่าครับเพราะว่าฝันเห็นองค์ปู่ผมแปลบ่เป็นเนาะ มือก็อยากสั่นเด้อพี่น้อง นี่ครับแนวทาง ครับ หรือท่านใด ขันยังสงสัยก็โทรถามได้ครับนี่ครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะพี่น้องเด้อ
เบอร์โทรอยู่ทางทางล่างนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับผม ต้องพิจารณาเบิ่งครับถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะพานนะครับผม
แล้วเป็นไงเรื่องถมที่เป็นยังไงครับ
ศูนย์ ศูนย์หก
ถางทาง
สี่แปด
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็อยากฝากนะครับ ทางช่องนะครับผมถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธา
แปด หนึ่ง เก้า
อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับมารวมหินรวมดินน้ำกันเพื่อเสียทางเขาสารปูเฮา
เจ็ด หกแปด
พ่อน้องพิมพ์ก็ขอฝากน้ำอีกแรงหนึ่งนะครับเด้อ ตอนนี้ก็มันมีบ่หลายครับผมบ่จักรถเอง ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างครับ เสริมบุญบารมีเจ้าของติดต่อผมได้เด้อ
ตามเบอร์นี้เนาะ
ตามเบอร์นี้ครับ
โทรได้ตลอดยี่สิบห้าชั่วโมงคือวัน
ยี่สิบสี่ครับ
<laughs> ว้า
<laughs> ผมกับพ่อน้องพิมพ์อยากฝากอยู่เรื่องดินนี่ครับเพราะว่าหน้าฝนอีกจักหน่อยเนี่ยมันก็เข้ามายากแล้วหนทาง
ครับโอ้ยเขามายากครับแต่หนาเลี้ยงก็ยังเขายากอยู่ทางก็แห้งแคบ
ครับ
เขามากอะโอ้
<laughs>
ย หันใจบ่อิ่มท้องเลี้ยวเขามาแต่ละเทื่อ
ครับผม ตอนนี้ก็ได้บ่จักรถดอกพี่น้องเด้ออยากฝากอยู่ครับผม ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภหรือผู้ใดอยาก เฮ็ดอยากสร้างน้ำครับเปิดบุญบารมีเจ้าของ ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างเลยเด้อครับเด้อ
ครับเพราะว่า
มันก็บ่แม่นทีของพ่อน้องพิมพ์ดอก แต่ว่าศรัทธาครับอยากสร้างเพราะว่าผมเชื่อมั่นในในตรงนี้เพราะว่าทุกๆครั้งที่เขามาบอก ส่วนหลายจะเป็นแม่นมากๆนะครับเด้อความฝันนี่
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้โชคก้อนใหญ่อยู่ ผู้ใดอยากได้ก็เฮ็ดก็สร้างเอา
ว่าให้ เพิ่นต้องการถมหิน จากทางศาลหน้าศาลปูนี่ออกไปหาทางเส้นนั่นแมันบ่
แม่นครับ แม่นแม่นครับ เพราะว่าจ่อมือจ่อเว้นแล้ว เพราะว่าที่ร่วมว่ามีผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างว่าใส่สิ้นเดือนนี่สิได้ จักรถอยู่นะ
<laughs>
แต่รู้ตัวเด้พี่น้อง
ครับ หน้าฝนมากก็โอ้ยลำบากแต่หน้าแล้งก็ลำบากป่านนี้แล้วเขามาลำบากครับ
ครับ ครับผม ครับเพราะว่าพ่อน้องพิมพ์ก็บ่เป็นที่ของเจ้าของดอก
แต่ว่าหังจะเฮ็ด
อยากเฮ็ดครับเฮาศรัทธาในตรงนี้เฮาสร้างซะบุญบารมีบุญกุศลใดเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้
แม่นอำนวยความสะดวกให้แก่ปู่แก่ย่าเนาะ
ครับผมแล้วก็ผู้ใดอยากมากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภก็ได้มาง่าย ก็บ่แน่เด้ครับโอกาสข้างหน้าไป แต่ครั้งล่าสุดงวดวังก่อนอ่าผ่านมาวันนึงนี่ ขอย้ำนะครับเด้ออันนี้พ่อน้องพิมพ์บ่ทันได้เปิดเผยทางช่องแม้แต่ครั้งเดียวมีแต่เว้าสู่ทางเบิกฟับเอ้ยเบิกทรัพย์หน้าขี้ฟังนะครับ ว่าผู้ที่เป็นเจ้าภาพเหล็ก สังกะสี เฮ็ดศาลองค์ปู่องค์ย่าเฮานี่ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
โอ้เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่ง
เรื่องจริงครับสาธุได้ครับ
โอ้ครับครับ
พี่ทวิตจากหนองบัวลำพูถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
เพิ่นได้หลายเท่าไหร่ครับได้จักใบ
ก็ได้บ่หลายครับได้พ่อได้ค่าบัตรทู่ละหกล้าน
โอ้โธบ่หลาย <laughs> บ่หลายจังได้หกล้าน
อันนี้เรื่องจริงครับ
ครับ
เรื่องจริงครับเพิ่นผมเห็นอยู่ในอ่าเพิ่นลงคลิปอยู่
ครับผม
เพราะว่าผมกับขะแม่งขะแม่งอยู่โอ้เพิ่นเป็นคนก่อตั้งสมกับเพิ่นได้เฮ็ดอีหลี
ทีมทีมทีม
ครับผม
อันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อคนหัวลุกยาวๆเลย
ครับ
คุณพี่ทวิตจากหนองบัวลำพูถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งนะครับพี่น้อง ผมก็ได้มีโอกาสพึ่งพึ่งนึกได้
ครับ
ครับ
อืม
มีแต่เราให้ทางเบิกทรัพย์ฟังว่าเพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
คุณพี่ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีจากหนองบัวลำพูนะครับ เพิ่นมาซื้อเหล็กเฮ็ดศาลปู่เฮาเป็นเจ้าภาพเหล็กหินทราย
อ๋อ ครับ
อ่าทางเบิกทรัพย์ก็ได้อยู่นะครับเนาะ
ครับ
อ่า
อยู่
เพิ่นก็เลยถึงรางวัลที่หนึ่งอันนี้เรื่องจริงครับ
เอาบัดนี้
บ่นะ
เฮาบ่ได้รางวัลที่หนึ่งเก่าสามตัวสองตัวนี่ละ
ครับคอยเปลี่ยนคอยไปครับสร้างสร้างไปเรื่อยๆ
ตามบุญเฮา
อืม
ครับผมก็บ่แน่ครับ เห็นบ่ครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้ โอกาสหนึ่งของชีวิตคนเฮายังมีลมหายใจอยู่ในคันเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้
ครับ
ครับ
เอาแล้วทีนี้มีของน้องไหมครับของน้อง
เอากับ
มีมีมีครับ อันนี้มีมีสลิปช็อตสองครับเด้อพี่น้อง
อย่าลืมครับอย่าลืม สองอันนี้คนคนละส่วน
อ๋อ
อันนี้คนละส่วนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่แม่นของพ่อน้องพิมพ์อันนี้ของนาคีน้อยนะครับนาคีน้อยน้องพิมพ์
ครับ
น้องพิมพ์นะครับ
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์บ่
เจ็ดห้าศูนย์นี่ความเป็นมามาจากไส น้องพิมพ์บอกออกจากปากของน้องพิมพ์เองนะครับ แต่งตัวมือจีล่ำถวายปู
อืม
ครับ
ครับผม แล้วก็เลขหกห้านี่ เพื่อนบอกย่ำ เพื่อนบอกย่ำอีกนี่สองหางนี่ที่วงแดงให้นี่
ครับ
ส่วนสามหกเก้าคือเลขทูบ เอฟ ซี เพื่อนบอกว่าอยากให้น้องจุดธูปให้แน่ซองต้นมะขาม
โอ้
อ่า
ครับ
อ่า เพราะว่าแนวน้องก็บ่รู้ว่าตัวเลขมันเป็นตัวคือตัวอีหยังอาจน้องจะว่าบ่ถือ
อ่าก็เลยจุดธูปแทน
อ่า ก็เลยจุดธูปแทนนะครับ
ก็เลยเป็น
สามหกเก้า
หลายหางเนี่ยที่
แมนครับ
สามหกเก้า
ครับผมอันนี้ส่วนของน้องพีมนะครับ ลองพิจารณาดูเด้อครับเด้อ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ปิดเองอัตโนมัติ
ครับ
เจ็ดห้าศูนย์สามหกเก้า
ครับอันนี้กับผู้ใหญ่ใจดีครับเพิ่นติดให้เพิ่นรู้ตวนบ่มีแสงสว่าง
หกห้า
ครับผม เพิ่นเมตตาครับ
เอาก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อน้องพิมพ์ ที่ให้ตัวเลขหน้าทางไปฝาก เอฟ ซี กันนะครับ
ครับผม ปังๆครับงวดนี้
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพอดีตัวโกเฮง